เจนิส นักแสดงสาวสวยแซ่บที่เป็นต้นแบบของเยาวชนในวงการบันเทิงไทย ได้เผยถึงประเด็นร้อนแห่งวันนี้ที่เกี่ยวกับการเป็นไวรัลดังและผลกระทบต่อสังคมมาดูว่ามีอะไรบ้างที่เจนิสต้องการให้เราเข้าใจและเรียนรู้กันเถอะ เริ่มต้นด้วยการเป็นไวรัลดังที่ทำเอาแฟนๆหลงใหลกับความสวยของเจนิสในชุดสลิปเดรสซาตินลูกไม้สีชมพูที่ถูกแชร์และเป็นหัวข้อพูดคุยในโลกโซเชียลมันเป็นความสวยที่ทำเอาใครๆต้องเสียใจที่ไม่ได้เห็นตัวจริงแต่ข้างๆความสวยนั้นก็มีดราม่าตามมาเช่นกันทั้งเรื่องหมวกกันน็อกที่ไม่สวมใส่เมื่อขึ้นรถมอเตอร์ไซค์และคอมเมนต์คุกคามทางเพศที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรง เจนิสได้ออกมาเปิดใจว่าเธอตกใจที่คลิปนั้นกลายเป็นไวรัลขนาดนี้และยืนยันว่าเธอไม่ได้มีแผนใดๆในการทำให้คลิปนั้นเป็นหัวข้อพูดคุยมันเพียงแค่การถ่ายคลิปใช้ชีวิตธรรมดาเหมือนเดิม แต่เจนิสก็ยังมีความต้องการที่จะส่งผ่านเสียงสารภาพของเธอให้เยาวชนได้รับฟังว่าเราไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดีของใครแต่เราก็ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองและเจนิสก็ไม่ได้ต้องการให้ใครเบียดเบียนหรือทำตามตัวเรา เจนิสยังเผยว่าตัวเองไม่ได้สวยมากเหมือนเดิมที่คลิปนั้นแต่มีหลายคนก๊อปปี้เป็นเราทำให้เธอรู้สึกดีใจและขอบคุณที่ได้รับความสนใจมากขนาดนี้ซึ่งเจนิสก็ไม่ได้ต้องการให้เยาวชนทำตามตัวเราแต่เธอก็ยังมีความต้องการที่จะส่งผ่านเสียงสารภาพของเธอให้เยาวชนได้รับฟังว่าการขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและของคนรอบข้าง แต่ดราม่าก็ไม่หยุดกันอยู่ที่นั้นเจนิสยังต้องเผชิญกับคอมเมนต์แรงๆที่คุกคามทางเพศซึ่งเธอไม่ได้รู้สึกโกรธแต่เธอก็ต้องการให้คนใช้คำพูดอย่างระมัดระวังเพราะมันอาจจะเป็นการชี้นำต่อเยาวชนที่อาจจะเอาไปทำตามได้และเจนิสก็ต้องการให้คนใช้คำพูดอย่างระมัดระวังเพราะมันอาจจะเป็นการชี้นำต่อเยาวชนที่อาจจะเอาไปทำตามได้ เจนิสได้เผยว่าชุดสลิปเดรสซาตินลูกไม้สีชมพูที่เป็นไวรัลนั้นจะมีการนำมาประมูลเพื่อสร้างรายได้ให้กับมูลนิธิคนชราที่ถูกทอดทิ้งเพราะเธอต้องการให้โฟกัสถึงปัญหาของคนชราที่ถูกทอดทิ้งในปัจจุบันและเธอก็ต้องการให้เยาวชนเข้าใจว่าการเป็นไวรัลมันอาจจะมีผลกระทบต่อสังคมอย่างไร และนี่คือเสียงสารภาพของเจนิสที่ต้องการให้เราเข้าใจว่าการเป็นไวรัลมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการหรือคิดไว้มันอาจจะมีผลกระทบต่อสังคมและตัวเราเองด้วยจึงต้องระมัดระวังในการใช้สื่อและการเผยแพร่ข้อมูลที่อาจจะมีผลกระทบต่อคนอื่นๆได้ เจนิสได้เป็นต้นแบบให้เราเห็นว่าการเป็นดาราหรือมีความโปร่งใสในโลกโซเชียลมันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายๆมันมีผลกระทบต่อตัวเองและสังคมอย่างไรจึงต้องมีความระมัดระวังและความรับผิดชอบในการใช้สื่อและการเผยแพร่ข้อมูล เจนิสได้เป็นต้นแบบให้เราเห็นว่าการเป็นดาราหรือมีความโปร่งใสในโลกโซเชียลมันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายๆมันมีผลกระทบต่อตัวเองและสังคมอย่างไรจึงต้องมีความระมัดระวังและความรับผิดชอบในการใช้สื่อและการเผยแพร่ข้อมูล แต่เจนิสก็ไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดหรือมีความผิดพลาดที่ไม่มีใครมีเหมือนเธอ มันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำตามหรือเอาไปเป็นตัวอย่างที่ดีจึงต้องมีความระมัดระวังและความรับผิดชอบในการใช้สื่อและการเผยแพร่ข้อมูล เจนิสได้เป็นต้นแบบให้เราเห็นว่าการเป็นดาราหรือมีความโปร่งใสในโลกโซเชียลมันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายๆมันมีผลกระทบต่อตัวเองและสังคมอย่างไรจึงต้องมีความระมัดระวังและความรับผิดชอบในการใช้สื่อและการเผยแพร่ข้อมูล และนี่คือเสียงสารภาพของเจนิสที่ต้องการให้เราเข้าใจว่าการเป็นไวรัลมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการหรือคิดไว้มันอาจจะมีผลกระทบต่อสังคมและตัวเราเองด้วยจึงต้องระมัดระวังในการใช้สื่อและการเผยแพร่ข้อมูลที่อาจจะมีผลกระทบต่อคนอื่นๆได้ เจนิสได้เป็นต้นแบบให้เราเห็นว่าการเป็นดาราหรือมีความโปร่งใสในโลกโซเชียลมันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายๆมันมีผลกระทบต่อตัวเองและสังคมอย่างไรจึงต้องมีความระมัดระวังและความรับผิดชอบในการใช้สื่อและการเผยแพร่ข้อมูล และนี่คือเสียงสารภาพของเจนิสที่ต้องการให้เราเข้าใจว่าการเป็นไวรัลมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการหรือคิดไว้มันอาจจะมีผลกระทบต่อสังคมและตัวเราเองด้วยจึงต้องระมัดระวังในการใช้สื่อและการเผยแพร่ข้อมูลที่อาจจะมีผลกระทบต่อคนอื่นๆได้ เจนิสได้เป็นต้นแบบให้เราเห็นว่าการเป็นดาราหรือมีความโปร่งใสในโลกโซเชียลมันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายๆมันมีผลกระทบต่อตัวเองและสังคมอย่างไรจึงต้องมีความระมัดระวังและความรับผิดชอบในการใช้สื่อและการเผยแพร่ข้อมูล และนี่คือเสียงสารภาพของเจนิสที่ต้องการให้เราเข้าใจว่าการเป็นไวรัลมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการหรือคิดไว้มันอาจจะมีผลกระทบต่อสังคมและตัวเราเองด้วยจึงต้องระมัดระวังในการใช้สื่อและการเผยแพร่ข้อมูลที่อาจจะมีผลกระทบต่อคนอื่นๆได้ เจนิสได้เป็นต้นแบบให้เราเห็น